ค่ะหนูชื่อนางสาวพัฒพิมลดาวสุวรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องกีตาร์นะคะ วันนี้หนูมาร้องเพลงที่มีชื่อว่า พระเยซูเป็นคำตอบ เพราะพระเยซูท่านทรงเป็นคำตอบให้หนูในทุกๆทางและในทุกๆเรื่อง ที่ในยามหนูมีปัญหานะคะ และในวันนี้หนูหวังว่าพระองค์ทรงเป็นคำตอบให้ทุกๆคนในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ
หนทางที่จะก้าวไป ต้องเจอกับสิ่งอันตราย ความกลัวบดบังสายตา ไม่ให้เห็น ทางออก หันมองดูที่พระองค์ ผู้ทรงเป็นที่พักพิง ความจริงเปิดให้เห็นทางให้ความหวัง และพร้อมที่จะก้าวไป พระเยซูเป็นคำตอบให้ใจ ที่มืดมน โลกไม่เคยมีทางออกให้คนที่หลงทาง พระเยซูเป็นคำตอบเปลี่ยนคืนให้สว่าง หนทางเดินที่กว้างใหญ่จะขอให้พระองค์นำทาง หัวใจมอบให้พระองค์ มันคงพักอยู่ในอ้อมแขน พระองค์ไถ่บาปทดแทนด้วยบาดแผล เพื่อเรา เมื่อมองดูที่พระองค์ ผู้ทรงเป็นที่พึ่งพิง ความจริงเปิดให้เห็นทางให้ความหวัง และพร้อมที่จะก้าวไป พระเยซูเป็นคำตอบให้ใจที่มืดมน โลกไม่เคยมีทางออกให้คนที่หลงทาง พระเยซูเป็นคำตอบเปลี่ยนคืนให้สว่าง หนทางเดินที่กว้างใหญ่จะขอให้พระองค์นำทาง โอ้ พระเยซูเป็นคำตอบให้ใจที่มืดมนโลกไม่เคยมีทางออกให้คนที่หลงทาง พระเยซูเป็นคำตอบเปลี่ยนคืนให้สว่าง หนทางเดินที่กว้างใหญ่จะขอให้พระองค์ พระเยซูเป็นคำตอบให้ใจที่มืดมนโลกไม่เคยมีทางออกให้คนที่หลงทาง พระเยซูเป็นคำตอบเปลี่ยนคืนให้สว่าง หนทางเดินที่กว้างใหญ่จะขอให้พระองค์นำทาง
ว้าว สุดยอดเลยครับ น้ำเสียงดีมากเลยครับ ขอตบมือให้กับชุดที่หนึ่งของธารแห่งชีวิตเวียงสะด้วยกันครับ และต่อด้วยชุดที่สองของเวียงสะครับ ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆเล็ก ๆ ด้วยกันครับ
พวกหนูสัญญาว่าเราจะเดินในทางของพระเยซูค่ะ เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทาทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทาทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู
ขอเสียงตบมือหน่อยคร
เยั
บ
้ โอ้โหมันกันจริงๆโอ้โห
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับผม
แหมต่ออีกสักเพลงไหมนะ